สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการหาหมวดหมู่หรือว่า category ซึ่งในวันนี้เมย์ก็นำเสนอ สาม วิธีด้วยกันค่ะ ก็คือการแบบฟรี แบบไม่ฟรีก็มีการใช้ BookBolt แล้วก็ Publisher Rocket นี่ตัวอย่างก็คือ search คำว่า Garden Planner จะตรงนี้จะไม่ต้องเปลี่ยนหมวดหมู่ก็ได้นะคะ ถ้าไปดูรวมๆแล้วก็จะมี ก็ จะเห็นแล้วว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้าง หรือว่าก็แล้วแต่เราว่าจะเลือกเป็นหมวดหมู่ books ก็ได้ ก็คลิก search แล้วก็จะมีหมวดหมู่มาให้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูว่า เราจะเลือกอันไหน อันนี้ English Gardens แล้วก็กลับมาที่ตรงกรอกตรง categories ก็เลือก คำว่า English Gardens ก็จะเลือกได้ยากมากนะคะ ถ้าทำแบบใช้แบบฟรีเนี่ย เราก็จะเลือก gardening English Garden เห็นไหมคะว่าจะไม่มี อันนี้ไม่มี แล้วก็ทำไง อ่าเราก็ต้องมาเลือกก็คร่าวๆก่อน English Garden ก็ไม่มี แล้วก็หาอะไรที่เป็น ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ทีนี้ หมวดหมู่เนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าอันนี้ขอใช้ Publisher Rocket จะได้เห็นภาพมาที่ Publisher Rocket ไปที่ Category Search เหตุผลที่ การเลือกหมวดมีความสำคัญก็เพราะว่ามีผลต่อยอดขาย เพราะว่าบางหมวดหมู่เนี่ยก็จะมีคู่แข่งเยอะบางหมวดหมู่ก็จะมีคู่แข่งน้อย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าหมวดหมู่ไหนมีคู่แข่งเยอะคู่แข่งมาก แล้วก็ ต้องไปดูทีละอันทีละอันถ้าไม่ใช้ซอฟต์แวร์นะคะเราก็ไปดูอย่างอันนี้เราก็ไปดูว่า อันนี้เราก็ไปดู คลิก ก็ไปดูว่าหมวดหมู่เนี่ยแต่ละหมวดหมู่มี ยอด มี best seller rank บี เอส อาร์ หรือว่า best seller rank เท่าไหร่ อันนี้เราก็ไปดูกับไปดู Guide Journal Garden Landscape แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราเท่าไหร่เราก็มาเลือกมาดูอันนี้เสร็จแล้วเราก็อันนี้วิธีฟรีนะ อันนี้ก็เออเลือกไม่ได้คู่แข่ง ก็คือ แบบว่ายากมากนะคะ ตัวเลขน้อยๆยิ่งตัวเลขน้อยเท่าไหร่ก็แสดงว่าเขาขายได้เยอะมากๆ ก็คืออันดับหนึ่งก็ขายดีที่สุดใน Amazon อันดับ ก็หนังสือ Amazon มีเป็นล้านๆเล่มเลยค่ะ ก็หมวดมินิก็ค่อนข้างยากนะคะ เห็นไหมคะ สองพันห้าร้อย สามพัน นี่ยากมาก แล้วก็ หมวดหมู่นี้ไม่ได้ละ อันนี้วิธีการเลือกเองนะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูหมวดหมู่อื่น แล้วก็ไปดูอ่า คลิกขวาแล้วก็ไปดู ว่าหมวดหมู่นี้ หนังสือเล่มนี้เขาขายดีหมวดหมู่ไหน ก็ไปดูอันนี้ อันดับ สิบเอ็ด แล้วก็มาดูว่าเช็คว่าเห็นไหมคะตัวเลขยิ่งตัวเลขน้อยก็แสดงว่ายากที่จะแข่งกับ เล่มอื่นยิ่งเราเพิ่งอัปโหลดหนังสือขาย ก็เนี่ยค่ะก็ยากมากเลย เห็นไหมคะหมื่นเจ็ดสองหมื่น ก็วิธีลัดก็คือใช้ Publisher Rocket นะคะ เห็นไหมคะ Publisher Rocket จะคำนวณมาให้เลย ว่า ถ้าต้องการจะ ขายดีอันดับหนึ่งของแต่ละหมวดหมู่เนี่ยต้องขายให้ได้นี้ต่อวันนะคะ ต้องขายได้ หกสิบสาม เล่มต่อวัน แต่ถ้าต้องการติดอันดับ สิบ หมวดหมู่นี้ขายต้องขายแค่ ห้า เล่มต่อวัน หมวดนี้ขายแค่ สี่ เล่มต่อวัน แล้วก็หมวดนี้ต้องขาย สิบสอง เล่มต่อวันถึงจะ ติดอันดับ สิบ ได้ ทีนี้เวลาเลือกหมวดหมู่ก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์ ทำสวนเนี่ย Garden and Home ก็ไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้ Garden Design นี่เกี่ยวนะ เพราะว่าเราอาจจะ ตรงหน้าตรง Garden Planner ของเราเนี่ยอาจจะมีหน้าสำหรับการดีไซน์อ่ะ อันนี้เราก็รู้ว่าอ๋อหมวดหมู่นี้ ทีนี้ พอได้หมวดหมู่แล้วเป็น Craft Hobbies and Home แล้วก็กลับมาตรง KDP Craft Hobbies and Home แล้ว เราจะตรงนี้ Garden Craft Hobbies and Home Gardening and Landscape Gardening and Landscape มีไหมเอ่ย ถ้าหาไม่เจอทำยังไง ก็ง่ายเลย ง่ายๆ ก็คือหลังจากที่วางขายเล่มนี้ไปแล้ว สมมติว่าเล่มนี้ที่เราจะทำเนี่ย หลังจากวางขายไปแล้วได้หมายเลข เอ เอส ไอ เอ็น หรือ เอ เอส ไอ เอ็น ตรงนี้ค่ะ ตรงหมายเลข ไอ เอส บี เอ็น เนี่ย ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นหมายเลขนี้ก็ได้ สมมติจะเป็น เอ เอส ไอ เอ็น หมายเลขตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เสร็จแล้วมาที่ Publisher Rocket แล้วก็ copy and paste ทั้ง ยู อาร์ แอล เนี่ยค่ะ copy and paste ทั้งหมดเนี้ยนะคะ ที่ text document ที่ text document copy and paste ไปเลย มีคนถามมาว่าต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน path หรือว่าตรงนี้ไหม เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะว่านี้เป็นหมวดหมู่ของ Amazon แบบนี้เลย เราเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ถ้าเปลี่ยนกับ Amazon เขาอ่าก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ให้ผ่านนะคะ อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่ของเขาของเขาก็คือไปที่ books crafts and hobbies and home gardening and landscape design garden design แบบนี้ค่ะ ต้อง copy ตรงเนี้ยไปให้ Amazon ติดต่อทาง KDP แต่ว่าต้องหลังจากที่วางขายแล้วนะคะ ต้องได้หมายเลข เอ เอส ไอ เอ็น หรือว่าหมายเลข ไอ เอส บี เอ็น เลื่อนไปด้านล่างตรงนี้ค่ะ ถึงจะติดต่อทาง KDP ได้ ถ้าทำเองนี่หาไม่เจอหรอกค่ะ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ BookBolt นะคะ BookBolt ไปที่ ตรง KDP Categories ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็หาสมมติว่าเราจะหา Garden Landscape Design ก็ copy and paste ที่มีมาให้ แล้วก็ไปที่ BookBolt แล้วก็ search แต่ BookBolt นี่จะไม่มี อาจะไม่มีมาบอกให้ว่ากี่เล่มต้องขายกี่เล่มถึงจะติดอันดับหนึ่งอันดับสิบแบบนี้จะไม่มี แต่ว่าอันนี้ relevance ก็คือเกี่ยวข้องกับหมวดหมู่ที่เราหาก็คือเรา search คำว่า gardening and landscape design อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับหมวดหมู่ที่เราต้องการมากที่สุดก็เลือกอันนี้ค่ะ อันนี้ก็ดีมากเพราะว่า <coughs> ถ้าเป็น high ก็มีความเกี่ยวข้องหมวดหมู่ที่เราเลือก ถ้า medium ก็ก็โอเค แต่ว่าอันนี้เป็นหมวดหมู่ ถ้าเกิดว่าเจอ high เนี่ยก็ให้เลือก แต่ถ้ามีหลายอัน แต่ถ้า BookBolt ให้มาหลายอันแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่ตรงกับของเราความต้องการของเรามากที่สุดตามความตาม planner ที่เราดีไซน์ค่ะ นี่แล้วก็ non-fiction gardening landscape แล้วก็กลับไปที่ KDP non-fiction gardening แล้วก็ landscape เห็นไหมคะ ก็เลือกได้ละ save ทีนี้สองหมวดหมู่ เราต้องเลือกอีกหนึ่งหมวดหมู่ เราก็กลับไปที่ที่ที่ KDP ไปหาที่ขายดีว่าเขาขายหมวดหมู่ไหนบ้าง แล้วก็ ตรงนี้สมมติเป็น organic gardening and horticulture ถ้าอย่างที่บอกถ้าใช้ BookBolt เนี่ย เขาจะไม่บอกว่าเราต้องขายกี่เล่ม โอกาสติดอันดับขายดีมีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าจะง่ายสำหรับการหาการหาหมวดหมู่จากที่เขาวางขายแล้วค่ะ แล้วก็มาเห็นไหมคะ เป็น Organic Gardening and Horticulture ก็ไป Non-Fiction Gardening Organic ก็กลับมาที่ KDP Non-Fiction Gardening Organic เห็นไหมคะ ก็ Save ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้ Publisher Rocket ของคำว่า Organic Organic Garden ก็จะไม่มีค่ะ ทีนี้เพราะว่าเราจะต้องใส่ broad broad keywords ก็คือคำ keyword กว้างๆอะค่ะ ก็จะมีให้แบบนี้ สมมติว่าใส่เป็น garden uh, organic ถ้าใส่เป็น organic มีเหมือนเอามีนะคะ เป็น organic ก็ใส่ organic ไป แต่ว่าจะไม่มีพวกทำสวนเห็นไหมคะ รู้สึกว่าอันเดียวกับที่เมื่อกี้ไม่โอ้ยอันนี้ก็ได้ละพวกทำสวนเห็นไหมคะ หรือว่าจะอีกอันพวก cookbook organic อันนี้ไม่เกี่ยวกับของเรา เพราะว่านี้เป็นการทำอาหารที่เราต้องการก็คือพวกทำสวนนั่นเอง อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรา Science and Math เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุด แล้วก็อันดับถ้าต้องการจะติดอันดับขายดีต้องขายให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่มต่อวัน ถ้าต้องการติดอันดับ สิบ ขายดีต้องขายให้ได้ สิบเจ็ด เล่มต่อวัน อันนี้ก็สรุปว่าก็ไม่เหมือนกันนะ สรุปว่าถ้าต้องการใช้ BookBolt เอ่อ BookBolt เนี่ยจะสำหรับเวลาเราหาที่ Best Seller ที่ Amazon แต่ทำให้ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างกัน แล้วก็ไปดูว่า ตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้า BookBolt เนี่ย จะง่ายกับการที่เราหาอันดับขายดีที่ Amazon อย่างอันนี้ Gardening Encyclopedia เนี่ย เรา copy แล้วก็ paste ไปที่ BookBolt แบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ search BookBolt ก็จะหาให้เห็นนะคะ เป็นแบบนี้ เป็น non-fiction gardening ก็เลือกได้ Greenhouse Encyclopedia เนี่ยค่ะที่เลือกให้ ถ้าเขาไม่มีที่บอกว่า high ตรงนี้ก็ไม่มีมีแค่ medium ก็เลือกที่ตรงกับเราของเรามากที่สุดอาจจะเป็น Gardening Encyclopedia Reference ได้นะคะตัวนี้ ก็เวลาหาที่ Amazon ได้แล้วก็ copy and paste ไปใส่ BookBolt ให้ search หา แต่ถ้าเป็น ที่ Publisher Rocket ในกรณีที่ลงคุณวางขายเรียบร้อยแล้วได้หมายเลข เอ ซิน หรือว่าหมายเลข ไอ เอส บี เอ็น เสร็จได้เรียบร้อยแล้ว ก็ติดต่อทาง เค ดี พี ให้เขา copy and paste อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้ copy and paste ทั้ง path เนี่ย แล้วก็ติดต่อ เค ดี พี บอกว่าคุณต้องการที่จะเพิ่มหมวดหมู่ planner garden planner เล่มนี้ แล้วก็เอาให้หมายเลข เอ ซิน แล้วก็หรือว่าหมายเลข ไอ เอส บี เอ็น แล้วก็ใส่ title หนังสือของคุณไปด้วย บอกว่าคุณต้องการที่จะเพิ่มหมวดหมู่ เพราะว่าเวลาที่เราอัปโหลดไฟล์เนี่ยเลือกได้ สอง หมวดหมู่ แต่ว่า Amazon อนุญาตให้วางขายได้ถึง สิบ หมวดหมู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาอีก แปด หมวดหมู่ ก็อย่างที่บอกจะใช้ BookBolt หรือว่าจะใช้ Publisher Rocket ก็ได้ แต่ถ้าใช้ Publisher Rocket เนี่ย เขาจะรู้ว่า ใส่ gardening ถ้า gardening ก็จะมีเยอะมากกว่าหาได้ garden หรือ gardening ถ้า garden อ่าหรือ gardening ก็ได้ ก็จะรู้ว่าเห็นไหมคะว่าต้องใส่ถ้าสมมติว่าต้องการหมายเลขหนึ่งเนี่ย ก็ใส่คลิกตรง arrow แบบนี้ค่ะ ถ้าต้องการติดหมายเลขหนึ่งอ่าติดอันดับหมายเลขหนึ่งของหมวดหมู่นี้ต้องขายให้ได้สี่เล่ม แต่ต้องการติดอันดับ สิบหมวดหมู่นี้ก็ขายแค่ได้ต้องขายแค่หนึ่งเล่มแค่นั้นก็นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ ถ้าคุณจะมองหาทั้ง path แบบนี้ที่ เค ดี พี เวลาที่อัปโหลดไฟล์ ตรงนี้ค่ะ จะหาไม่เจอนะคะ จะหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือกรณีที่คุณติดต่อทาง เค ดี พี ให้เขาเพิ่มหมวดหมู่ให้ แล้วก็ copy ไป สมมติว่าคุณต้องการห้าเอ่อแปดหมวดหมู่นี้สมมตินะคะ ก็ copy แล้วก็ paste ยู อาร์ แอล ไป แล้วก็ ค่อยๆ paste ไป แล้วก็ copy and paste แบบนี้ค่ะ ก็คิดว่าคงจะได้ไอเดียแล้ว เพราะว่ามีคนถามมาว่าต้องเปลี่ยน path นี้ไหมก่อนจะอีเมล เค ดี พี เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ก็คือเขามีหมวดหมู่ของเขามาให้แล้ว เป็น sub เป็นเป็นหมวดหมู่ย่อยของเขาแบบนี้มาแล้วเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าถ้าติดต่อ เค ดี พี ไป หมวดหมู่แบบเปลี่ยนคุณเปลี่ยนของเขาสมมติว่าของเขาเป็น เป็นเป็น books เนี่ยค่ะ เป็น part แบบนี้แต่คนไปเปลี่ยนสมมติว่าอันนี้ใช่ไหมแต่คนไปเปลี่ยนของเขาเป็น books craft gardening สมมติว่าคุณเปลี่ยนของเขาเป็นแบบนี้ Amazon จะไม่ให้จะหมวดเพิ่มหมวดหมู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีหมวดหมู่ ที่ที่เขาเซตไว้อะค่ะ คิดว่าคงจะไม่งง ก็สรุปว่าถ้าต้องการที่จะใช้ BookBolt ก็เป็นกรณีที่คุณหาที่อันดับขายดีที่ Amazon นะคะ copy and paste categories มาให้เห็นไหมคะตรงนี้ แล้วก็ container gardening แบบนี้ copy and paste ไป search แบบนี้เห็นไหมคะ gardening container แล้วก็กลับมาแล้วก็เลือก gardening container ก็มาเลือกตรงนี้เห็นไหมคะ container อันนี้เลือกได้สองหมวดหมู่แล้วก็คลิกไปตรงนี้แล้วก็คลิก save แบบนี้ค่ะ ในกรณีที่ต้องการที่จะเพิ่มหมวดหมู่ โดยใช้ Publisher Rocket เพราะว่าเรา Publisher Rocket บอกละถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะติดอันดับสิบเนี่ย ต้องขายแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นแล้วสมมติว่าคุณต้องการอันนี้ คุณก็ copy paste ไป แต่ว่ากรณีนี้ที่จะทำได้ก็หลังจากที่วางขาย ที่ Amazon เรียบร้อยแล้ว คือมีหมายเลข เอ ซิน หรือว่าหมายเลข ไอ เอส บี เอ็น เนี่ย ถึงจะติดต่อทาง KDP ได้ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มได้อีกถึง แปด หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้คิดว่าคงจะพอจะได้ไอเดียคร่าวๆแล้ว แล้วก็ไปดูราคากันบ้างนะคะเออทีนี้ BookBolt เนี่ย ตอนที่เมย์ทำวิดีโอก็คือทำมาหลายเดือนรู้สึกว่าจะปีที่แล้วที่ทำเกี่ยวกับ BookBolt ตอนนี้เขาเพิ่มเยอะมากนะคะ เพราะว่าวันนั้นไปดู tutorial ทางเจ้าของ BookBolt ทางทางทีมงานเนี่ยเขาทำ tutorial ให้ดูแบบ ใช้แบบได้เยอะมาก ก็คิดว่าจะใช้ BookBolt ในการ research ในการหาข้อมูล อาจจะทำวิดีโอให้ดูสอนอว่าทำยังไง เพราะว่าทำได้เยอะมาก แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีที่เนี่ยค่ะ มี KDP Spy แล้วก็มีทำดีไซเนอร์ก็ให้คล้ายๆกับ Canva แต่ว่าออกแบบมาเพื่อสำหรับทำปกเพื่อ KDP โดยเฉพาะ แล้วก็มีพวก Passbook อะไรด้วย อันนี้ใช้ฟรี สาม วันแรกนะคะ ไปที่ราคาถ้าเป็นรายเดือนก็ สิบ เหรียญต่อเดือน ถ้าเป็นรายปีก็จะถูกหน่อยลดไปเหลือ เก้าสิบ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ลดไป สามสิบ เหรียญ แล้วก็ใช้ฟรีได้ สามสิบ วันนะคะ ลิงก์จะอยู่ใน description ด้านล่าง ทีนี้หลังจากใช้ฟรีสามแค่ใช้ฟรี สาม วันเรียบร้อยละ ไม่ต้องการที่จะ จ่าย ไม่ต้องการที่จะใช้ต่อ เราทำยังไง เรามาที่ตรงนี้ค่ะ ตรง thumbnail ขวามือตรงนี้ แล้วคลิก subscription settings ตรงนี้ ตอนที่เมย์ซื้อก็คือซื้อตั้งแต่ เดือนอ่า ปีปี สองพันสิบเก้า เดือนพฤษภาปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นแค่ เก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส เท่านั้นแบบว่าถูกมากค่ะ ก็โชคดีไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแบบ lifetime แล้วนะคะ ก็ไปที่ subscription settings แล้วก็ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าของคุณเพราะของเมย์เป็น lifetime ถ้าของคุณเนี่ยไปที่ subscription settings เนี่ย คิดว่าคงคิดว่าจะ มั่นใจว่าคุณจะต้อง cancel ได้ค่ะ ไปที่ subscription settings แล้วก็ลองดู แต่ถ้าไม่ได้ก็ติดต่อ support เลยค่ะ คลิกตรงนี้สื่อว่า support ก็ตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันก่อนติดต่อไป ก็เขาก็ตอบกลับมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คลิก submit a ticket ตรงนี้ก็ใส่ชื่อใส่อะไรไปเราบอกว่าต้องการที่จะ cancel membership ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ webinar เพราะว่าเขามี webinar ให้นะคะ มีมีเว็บอันนี้หนึ่งชั่วโมงกว่านี่ยังไม่ได้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้สองชั่วโมงก็วันนั้นที่ดู webinar ก็คือมี webinar อีกอันที่เขาไม่ได้เพิ่มตรงตรงนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็ติดต่อเขาไปแต่ว่าคุณจะต้องอัปเกรดรู้สึกว่าจะต้องเป็นอัปเกรดนะคะ ถึงจะดูได้ค่ะ ก็เป็นวิดีโอประมาณเกือบสามชั่วโมงเต็ม เขาก็ทำให้ดูตั้งแต่การหาตลาดการเลือก keyword แบบว่าละเอียดมากเลยค่ะอย่างที่บอกจะต้องอัปเกรดอย่างของเมย์ที่ Lifetime แล้วแล้วก็มันก่อนก็เพราะว่าหา webinar ตรงตรงนี้ไม่เจอก็อีเมลเอ่อ submit a ticket ติดต่อทางทีมงานไปบอกว่าต้องการดู webinar นั้นเขาก็เรียกว่าอ่าชื่อว่า Six Figure เค ดี พี Seller เขาก็อีเมลเขาก็ตอบกลับมาลิงก์เพื่อให้ดู webinar เกิดว่าคุณสนใจยังไงอ่ะ ก็อย่างที่บอกราคา ราคาถูกมากทีนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเป็นรายเดือนจะได้ webinar นั้นไหมก็เป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ แล้วก็อันนี้อย่างอ่าอีกอันหนึ่งที่จะให้ดูสำหรับ BookBolt ที่ใช้ที่เมย์ใช้ประจำก็คือตรงนี้ค่ะ เค ดี พี Spy ถ้าไปล็อกอินตรงนี้ไปตรงนี้นะคะ คลิกตรง thumbnail ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ เค ดี พี Spy คลิกตรงนั้นก็จะเป็น Chrome Extension อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาไปดูตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงเนี้ยค่ะ ตรงตรงรูปสมุดสีฟ้าเนี่ย แล้วก็คลิก Start เขาก็จะดึงเอาข้อมูลจากหน้านี้ แล้วก็ให้ดูรายละเอียดว่าจะมีอันดับขายดีก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยค่ะก็จะมีอันดับขายดี แล้วก็ขายได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้นะคะเดือนหนึ่งนี่ revenue ก็ยอดขาย สามหมื่นกว่าเหรียญ อันนี้เป็น wedding planner อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา ที่ชอบก็คือเนี่ยค่ะ มีราคาให้เลยนะคะ average number of sale ก็ ยี่สิบ เล่ม รีวิวเฉลี่ยเท่าไหร่ อันดับขายดีเท่าไหร่ แล้วก็ราคาเฉลี่ยเท่าไหร่ อย่างอันนี้เล่มนี้นะคะ ราคา สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า อันดับขายดี หกร้อยเก้าสิบเจ็ด รีวิว สองพันห้าร้อย แล้วก็ estimate sale ก็คือน่าจะเป็นต่อเดือนค่ะจำนวนเล่มต่อเดือน แล้วก็ revenue ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน คนอ่า author นักเขียนคือใคร แล้วก็พิมพ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็หลายคนถามมาประจำว่าทำเงินได้อยู่ได้ได้อยู่ไหมธุรกิจนี้ก็เห็นว่าอันนี้ปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ สอง ปีแล้วก็ยังทำเงินได้อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ต่อเดือน อันนี้พิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม อันนี้เป็นโปรเจกต์ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหนังสือไม่ใช่ low content เนี่ยค่ะ ก็เอาเมาส์ไป roll over ตรงตรง thumbnail ก็จะเห็นรูป เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะเห็นรูปแบบนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดแล้วก็มีถ้าเกิดว่าคุณสนใจ Publisher Rocket ก็จ่ายเงินครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพฟรีอัปเดตนะคะ อันนี้ก็คลิกตรงนี้ Get Rocket Now ก็จะลิงก์จะอยู่ใน description นะคะ ก็ถ้าซื้อผ่านลิงก์มันก็จะขอบคุณมาก แล้วก็อีกอันนึงที่จะแจ้งให้ทราบก็คือโฆษณาของ YouTube ที่ไม่ใส่ไปเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงก็ช่วยอุดหนุนกันนิดนึงก็เพราะว่ารายได้จากโฆษณาจาก YouTube เนี่ย ก็บริจาคให้กับอ่าเป็นสุนัขนำทางคนตาบอดนะคะ ก็ใช้เวลาฝึกถึง สอง ปีเต็มเลยทีเดียวก็ได้ไม่เยอะนะคะ โฆษณาที่ YouTube แล้วก็อย่างที่บอกก็บริจาครายได้จากโฆษณาก็บริจาคก็ไม่ได้เก็บไปใช้ส่วนตัวอะไรค่ะ ก็ถ้าสนใจ BookBolt ก็อย่างที่บอกราคา สิบ เหรียญต่อเดือนนะคะ แล้วก็ Publisher Rocket ราคา เก้าสิบเจ็ด เหรียญต่อเดือน จ่ายครั้งเดียว อันนี้ Publisher Rocket ไม่มีรายเดือนนะคะ แต่ว่า BookBolt นี่มีมีรายเดือน เมื่อก่อนมีจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ BookBolt เนี่ยใช้ได้หลายอย่างมากนะคะ ก็เข้าไปดู tutorial ของเขาที่เนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะ ก็รับรองว่าจะได้ประโยชน์ได้ได้ไอเดียดีๆ มีสอนทำ cover ก็ในการใช้ เค ดี KDP Category Finder เนี่ยค่ะ มีสอนดีไซน์ มีสอนการใช้ keyword การหา keyword sellers การหาข้อมูลขายดี product ขายดีอะไรต่างๆ นี่ก็ อันนี้การทำ cover เนี่ยค่ะ ก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็นะ ถ้าสนใจยังไง ลิงก์สำหรับ BookBolt แล้วก็ Publisher Rocket จะอยู่ใน description ด้านล่างค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในกันหน้าสำหรับวันนี้มีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ